สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการล้างตู้แอร์นะครับ ตัวนี้เป็นคอยล์ตู้แอร์ของวีโก้นะครับ ผมจะให้เป็นดูเป็นตัวอย่างนะครับ คือฝั่งนี้นะครับ ที่ลมปะทะมาแล้วจะมีฝุ่นและมีสิ่งสกปรกนะครับ เข้ามาเกาะอยู่นะครับ คันนี้7ถึง10 ปีนะครับ ไม่เคยถอดล้างเลยนะครับ ปกติจะมีสกปรกมากนี่ผมฉีดออกบ้างแล้วนะครับ จะสกปรกแบบนี้เลยนะครับ ความสกปรกนะครับ เวลาเราเปิดแอร์จะได้กลิ่นเหม็นนะครับ เหม็นอับชื้นนะครับ และลมไม่แรงนะครับ สภาพนี้ลมผ่านไม่ได้นะครับ อย่างตัวนี้ครับผมสั่งเปลี่ยนเลยครับเพราะว่าเขาผุนะครับ พอล้างไปเดี๋ยวก็รั่วครับนะครับ ตัวนี้เป็นของวีโก้นะครับ แต่ตัวนี้สภาพยังพอได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวล้างให้ลูกค้านะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเงินนะครับ ล้างใส่ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับคอยล์แอร์วีโก้นะครับ ถ้าไม่รั่วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ยังล้างได้ก็ล้างให้ลูกค้าก่อนนะครับ เศรษฐกิจช่วงนี้นะครับ ก็ช่วยๆกันไปนะครับ ใช้น้ำยาฉีดล้างนะครับ แต่ถ้ารั่วนะครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ฝืนไม่ได้นะครับ เราใช้น้ำยาล้างคอยฉีดล้างไว้นะครับ เดี๋ยวเขาจะสกัด สิ่งสกปรกออกมาจากแผงคอยล์นะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะดันออกมาเลยนะครับ สิ่งสกปรกนะครับ เริ่มดันออกมาแล้วนะครับ สิ่งสกปรกนะครับ สภาพนี้ไม่ล้างนะครับ เพราะว่าล้างไปเดี๋ยวก็มีอาการรั่วซึมนะครับ เปลี่ยนให้ลูกค้าจบกว่านะครับ เพราะว่าวีโก้นี่ใช้เวลาการรื้อนานนะครับ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ คอยล์ตู้แอร์นะครับ เปิดแอร์มาครับ บางคันนี่5 ปี 7 ปี 10 ปีไม่เคยล้างสภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับ แอร์เย็นดีอยู่ครับ แต่ว่าลมไม่แรงนะครับ แล้วบางทีเปิดแอร์ก็มีกลิ่นเหม็นนะครับกลิ่นเหม็นอับนะครับ บางทีก็มีกลิ่นฉี่หนูนะครับ สภาพถ้าเกิดรั่วนะครับ จะมีฟองมีคราบน้ำมันครับ ก็ควรเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ต้องล้างนะครับ สภาพนี้นะครับ ก็ไม่ต้องล้างนะครับ สภาพนี้ไม่ต้องล้างนะครับ ดูนะครับ เนี่ยเวลาเขากัดสิ่งสกปรกออกมาอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับการถอดล้างคอยล์แอร์ตู้ของวีโก้นะครับ ตู้แอร์คอยล์เย็นนะครับ ถ้าเราไม่ถอดล้างเนี่ย เราจะทำความสะอาดไม่ดีพอนะครับ คือรถที่ไม่ถอดล้างนะครับ ก็คือควรจะล้างอย่างน้อยๆครับ2 ปีล้าง1 ครั้งหรือปีละครั้งก็ยังดีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องปล่อยน้ำยานะครับ ฉีดล้างได้เลยนะครับ ใช้กล้องนะครับส่องล้างนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเราทิ้งไว้นานนะครับ5 ปี 7 ปี 10 ปีแล้วล้างนะครับ ยังไงก็ไม่ออกนะครับ ต้องถอดล้างถึงจะสะอาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถอดล้างให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีการกัดสิ่งสกปรกออกมาประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วกลิ่นเหม็นอับก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็ลมก็จะแรงนะครับ ความเย็นก็ถึงผู้โดยสารทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ